สวัสดีค่ะ Dao Sky มาเจอกันอีกครั้งนึงนะคะเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ ของเดือนพฤศจิกายนปี 65 นะคะ ก็หายไปหลายอาทิตย์เลยนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาเจอเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกๆคนแล้วก็ ชาวราศีท่านอื่นด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะยังสบายดีกันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้ดาวจะมา ทำนายดวงของเดือนพฤศจิกายนงานเงินความรักนะคะ ของชาวราศีมีน มาเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ว่าเพื่อนๆชาวราศีมีนเดือนพฤศจิกายนนี้การงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดาวขอเป็นตัวแทนในการเปิดไพ่ให้กับชาวราศีมีนทุกๆคนนะคะ ว่าเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อนๆชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรบ้าง โทษนะคะไพ่ตก มาดูกันค่ะ ว่าการงานเริ่มจากการงานก่อนนะคะ อาจจะพูดสั้นไปหน่อยแต่ดาวก็ต้อง อยากจะพูดให้ครบทั้งหมดทั้งงานทั้งเงินนะคะ งานเงินความรักนะคะ ถ้าตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดดาวก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็น ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าหากใครสนใจที่จะดูดวงกับดาวเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาได้ดูด้านล่าง ใต้คลิปได้นะคะ ดาวจะทิ้งไว้ ถ้าหากท่านใดสนใจ ในเรื่องของ ต้องการดูราคาใน ค่าดูนะคะ ดาวก็จะทิ้ง สามารถดูเอาไว้ <laughs> ดูได้ใต้คลิปนะคะ ดาวจะดู จะทิ้ง พิมพ์ทิ้งไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าราคาในการดูค่าดูกับดาว นะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ มาดูนะคะว่าชาวราศีมีน จะเป็นอย่างไรนะเอาเรื่องงานก่อนนะคะ งาน ของชาวเพื่อนๆชาวราศีมีน งานจะเป็นอย่างไร ตอนนี้งานของเพื่อนๆชาวราศีมีนอาจจะมีการจบ จากงานเก่าๆที่เราทำอยู่ หรือทำในปัจจุบันเราอาจจะมีการลาออกหรือจบโปรเจกต์เนี้ย โดยปริยายเลยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีการลาออกจากงานที่ทำอยู่ แล้วอาจจะอยากจะไปหางานอื่นทำ ที่ คุณอาจจะพอใจมากกว่านะคะในตอนนี้ ซึ่งตัวคุณเองก็มีความสามารถและ มีความรู้และมีความถนัด ในสาขาที่คุณทำอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ มาต่อด้วยการเงินของเดือน พฤศจิกายนของชาวราศีมีนนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่ทำนาย สั้นๆนะคะ ไม่ได้ เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ มาดูเรื่องของการเงินนะคะ โอ้ การเงินของชาวราศีมีนแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเพื่อนชาวราศีมีนค่อนข้างจะ เก็บ อดออมหรือไม่ก็ ประหยัดนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเพื่อนๆชาวราศีมีนอาจจะรู้สึกอยากจะ ประหยัดเงินมากขึ้น แล้วก็อาจจะ รู้จัก ใช้จ่าย มากกว่าเดิมนะคะ ในเดือน พฤศจิกายนเพื่อนๆชาวราศีมีนแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องของการเงินเลย แล้วเงินที่ได้มาส่วนใหญ่ก็จะมาจากการทำงานล้วนๆเลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูในเรื่องของ ความรักนะคะ ของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนะคะ โอ้ ความรัก ความรักในของชาวราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนค่อนข้างจะมีความมั่นคงต่อกันเหมือนเดิมนะคะ มีความรักเหมือนกันเหมือนเดิม แต่ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณอาจจะมีการ เดินทางไปที่ท่องเที่ยวหรือไป ไปที่ไหนก็ได้ค่ะที่ไปแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะด้วยกันสองคนนะคะ อาจจะมีแผนในการเดินทางในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วแต่ว่า มันก็จะมีอยู่นิดนึงค่ะที่ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะ อึดอัด ในเรื่องของการคำพูดนะคะหรือการสื่อสารอะไรก็แล้วแต่ อาจจะทำให้คุณ รู้สึกอึดอัดหรือ ไม่พอใจนะคะ ยังไงซะในเดือนนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงในเรื่องของความรักนะคะยังไงก็ขอให้พูดจากันดีๆนะคะจะความรักก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับชาวราศีมีนทุกๆคนนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะโอเคค่ะเดือนธันวานะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าวันนี้ดาวขอลาก่อนนะคะเอาไว้ครั้งต่อไป เรามาเจอกันใหม่อ้อลืมไปค่ะเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดู Dao Sky ครั้งแรกนะคะ ช่วยกดติดตามและกดแชร์ให้กับดาวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับดาวและดาวก็จะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย